กล่องมัน
วันนี้กลับจากทำงานนะครับ ก็ไปซื้อขนมมาให้ฟ้าใสดูเขาจะกินได้ไหมครับ ฟังทำอะไรจ๊ะ ฮะ
จ้ะ
ทำอะไรจ๊ะ
ขนมจ้ะ
ขนมอะไรจ๊ะ อ่า
ขนมเค้กจ้ะ
อร่อยไหม
เค้กอร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยมากไหม
อร่อยมาก
พรุ่งนี้กินอีกไหม ปู่ไปทำงานแล้วปู่จะซื้อมาอีก ซื้อมากี่อัน
กะอัน
ตื่นนอนใหม่เนี่ยอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
อาบแล้วบอกป้า อืม
อะไรมัน
ปิดนี่ไง
อืมตักตักเลยตักตักตักเลย
ตักตัก
ก็มัน
จ้ากอง เอากินไหม
อืม เค้กอะไรนี่เค้กอะไรนี่
วันแล้ว
กินพอแล้วบ่ ว้าวไม่กินน้อยจัง
เอากินเยอะๆพอแล้ว
กินเยอะๆให้เอมี่กินบ่ ให้ปันแบ่งน้องเอมี่เนาะ โอ้ กินน้ำบ่ กินน้ำข้าหรอวะ
กินน้ำค่ะ
เอาน้ำให้ นี่นี่
คือเดียวเถอะเนาะยากับหลานนี่เนาะโอ้โหแก้มกูตุ้ยกูอยู่ โอ้
กินน้ำค่ะ
ปรึบนาน ให้ย่าเก็บไว้ไหม เค้กนะ หรือจะกินต่อ ไม่กินต่อ
อิ่มแล้วบอก
เอาเก็บไว้กินไปเก็บแช่ไปแช่เย็นไหมไปแช่เย็นไหม อร่อยไหมเค้ก
อร่อย
ทำไมกินน้อยจังล่ะ ฮะ
ไม่หิวหรอก
โอ้ โยโย โอ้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 อย่ากินหลายอย่ากินหลาย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น อืม
อันนี้หนูล่ะ กินไหมนี่ฮะ โอ้ไม่เอาไปกินก่อนนะ
อร่อยไหม
อร่อย
ทำไมกินน้อยจังล่ะ เอาไว้กินตอนเย็นบ่ ต้องกินข้าวก่อนนะ เข้าใจไหม จะได้โตเร็วๆ เข้าใจไหม โอเคไหม ไม่เข้าใจ ก็ไม่ต้องกินเค้ก